สวัสดีครับ ผมช่างเอกเด้าฟ้าปี้นครับ วันนี้เราอยู่ที่กันที่บางพลีครับ สมุทรปราการ กำลังจะ ซาวด์เช็ค ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเลยครับ ซาวด์เช็คกำลังจะลองพิณครับผม ไปเลยครับ ครับผมนี่จานลูกกำลัง ซาวด์เช็ค ครับผม ระบบของเราจะเป็น มิก Behringer Compact เอ็กซ์ สามสิบสอง ครับผม Power ทับ ฟ้าโปรเก้าพันสองกับโลครับ พี ดี เค แปดศูนย์ศูนย์สี่ ครับ มีไทยครับ มีไทยจะเป็นของค่าย Spm ตู้เบส บี วี แปดนิ้วครับ ของ Spm เหมือนกันครับ ตู้เบสเราจะเป็น Audio Center ครับผม ครับ กำลังซาวด์เช็คครับกำลังซาวด์เช็คครับ บรรยากาศซาวด์เช็ค ครับ จะเป็นงานเลี้ยงบริษัท ครับ กำลังซาวด์เช็ค ป๋าออฟครับป๋าออฟครับ ลุยกันต่องานเช้าครับ ทำ ว่าเอา